นี้นะครับพี่น้อง
ตัวเดียวพอ
กำลิขิต ชีวิตคุณ ขัดข้อง มองคุณครวญคราง รักแม่แก้มขาวสาวน้ำค้าง ทุกคืนนอนคลางแทบเป็นไข้ โอ้แม่สมอน นิ่งมิด คุณอยากจะคิดแนบข้าง แต่มีปัญหา พาให้ห่างแต่ใจก็ยังรักนางไม่นาย ถ้าไม่ได้ น้ำค้างแม่ตาคม คุณคงคืนคม กว่าใคร
หนูมาสร้างสรรค์ งานศิลป์ ลิเก จากถิ่น อยุธยา หวังจะสืบสาน งานของตา เราเป็นจึงมา อ่อนอ่อน ท่านมีสีห้อง หวงใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยครับ ถ้าจะเรียกร้อง จงเปิดรับ หนูขอรับ เสียงก่อนฟังชื่อผู้จะร้อง สักคนหนึ่ง เอาไว้คิดถึง ก่อนนอน
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับมอบให้กับน้องหลุดแบงค์กับบี
ถ้าแล้วพี่ไม่มากเรื่องหรือว่าผมไม่รู้
ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับ
เขาร้องกันมาลืมลืมลืมไอ้นี่มาก่อยจ้ะ
เออ
เออ
ครับ
ลิเกที่ไหนเนี่ยถามจริงนะมึงถูกกับแป้งปะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ถูกกับแป้งไงอ่ะ
BM
ออกมาคำเดียวอะ
BM
เอา ก็เขา
ไปไปลูกไปขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นคนผิวสีแทน
แทนอะไรวะ
แทนที่จะ
พี่ขอน
ไม่รอกูเลย
แกมาขวางหน้าฉันทำไม พี่ขุน สวัสดี อะไรของพี่เนี่ย
ควร
ว่ายังไง
มึงพาปู่มากายภาพเหรอ
เพื่อนเขา
ตัวนาง
เขาว่าแก
เออ
ใครน่ะ
ใช่ที่ไหนเล่า
เพื่อนสาว
จำเราไม่ได้เลย
ไม่ดูให้ดี
อะไร
สมควรพาหมามาตัดขน
ใช่
เขาว่ามึงอะ
มึงละขนเหี้ยแต่
นี่ไงเนี่ย
ฮะ
ตัดขนจมูก
เอ้าเฮ้ย ไอ้บ้ามึงยังไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงไปเอาโลโก้เขามาติดได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่
ไหนอะ
มึงเปล่า
อันนี้คนละพันกัน
ปากดีขย้ำแม่งคอขาด
จะเป็นมนุษย์อะไร
ตัว
จัดการดิไอ้คอร์ด
น่ารักอ่ะ
เด็กมึงมา
พี่ชมฉันเหรอ
คนดู
อ๋อชมคนดู
แต่มองไปสวยว่ะสวย
ฉันเหรอ
คนดู
ถ้าชมคนดู
เออรูปร่างยังก็คนเป็นโรค
คนดูเหรอ
เนี่ย
เฮ้ย
แหมปากดีนะ
โลกส่วนตัวโลก
มึงมายืนตรงนี้สิ สมควรหลับเต้
อะไร
มึงยืนตรงนี้เดี๋ยวกูจะถีบมึงให้กระเด็นโดนมันซะ
ทำไมมาเจ็บที่กูล่ะ
ไป
ตรงนี้ถีบมันโดยตรงได้เลย
รับรางวัลก่อน นี่
ขาด
ว่าไงไอ้คง
นี่ผู้หญิงบ้านป้างนี่ชื่อไอ้โคง มึงก็เรียกสุ่มสี่สุ่มห้าโคงแล้วพ่อกู
ขอบคุณ
หอยไงหอย
ชื่ออะไร
บีพีเคเตอร์ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขา
ขอบคุณ BP Together นะคะ
ตะขบไง
ตะขบเหรอ
แล้ว
ตะขบจมูกนี่ก็ลูกชมพู่ ชื่อตะขบ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อควย
ว้าย ชื่อควย
ควย
อุ้ยชื่อเพราะมากเลยอ่ะชื่อนี้ชื่อดีนะ
ยังไงอ่ะ
เวลาไปภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียกว่าในหัวในหัว
ในหัว
พอลงรถปุ๊บเด็กทักปั๊บไปไหนมาในหัวควย
ใส่สำเนียงด้วย
ในหัว คนตาย
คนตาย
คนใต้ในหัวคุ้ย
อะไรนะ
หัว
ชัดกว่าเดิมอีกอันนี้
สำเนียงใต้
สำเนียงใต้
เออ
ขอบคุณนะคะ
เดินรับรางวัลกันเรื่อยเนาะพวกเราวันนี้เงินสะพัดเนาะ
เออ
ไอ้กูถามจริงๆนะกูอยากได้ไอ้พวงแบบนี้กูต้องส่งดอกเท่าไหร่
เออ
ขอบคุณนะคะ
ส่งดอก
อยากได้
ร้อยละยี่
น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ด้านหลัง
อย่ามาชมคำว่าน่ารักกับฉัน
เพราะอะไร
เดี๋ยวผีมาเอาไป
ขอบคุณพี่สาว
เล่นฟิตเนสสม่ำเสมอแม่หุ่นแบบลีนมากเลยเนาะ
ก็หุ่นดีอยู่นี่
หุ่นดูลีนมากเลยครับ
เออ หุ่นลีน
อืม
เนี่ย จากใจกูเลยนั้นเนี่ยป่องๆอย่างเงี้ยแถวบ้านกูเป็นมะเร็งทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ยเด็กบ้าดูมันพูดซะกูเครียดเลย
เออ
ขอบคุณค่ะ
เขาใจดีขึ้นเขาจะใจฝ่อเพราะมึงพูดเนี่ย
ไหน
แกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
ตะขบ ตะขบ
ตะโขบ
ถ้าครบ
ไหนไปหาหมอมา